สวัสดีจ้า สวัสดีครับป้า
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่สิมาอันโชว์เด้อจ้าเด้อโชว์ว่าพ่อใหญ่เราออกกำลังกายได้เรายกขาเราได้เราดีใจว่าซั่นจ้า อันเราอันเลยบอกว่าเดี๋ยวฉันสิมาอ้างแฟนคลับฉันว่าฉันยกขาเองได้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยให้ยายตุ๋ยมายกเพิ่นมานี่เบิ่งอันเบิ่งชุดเพิ่นกับอันพรมบัดนี้จ้าสีเดียวกันเลยไล่อำอายไปนำกันเบิดบัดนี้สิมองเห็นบ่จ้า <laughs> ป้า Can you tell your fan club what are you going to do tonight?
We're going to do some exercise, a little bit of exercise, what I haven't done for some time.
อ้าวเพิ่นบอกเพิ่นสิมาเฮ็ดแต่ ออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆซึ่งเพิ่นบ่เคยเฮ็ดมาโดนแล้วเอาเพิ่นสิลองเฮ็ดเบิ่งบัดนี้เพิ่นยกได้อ่ะป้า Can you show people now? <laughs> เบิ่งเพิ่นสิยกได้บ่จ้ะ ยกขาคอยเฮ็ดไปทีละน้อยเนาะจ้ะเนาะ ยามกลางเว็นยายตุ๋ยก็ให้เลายกมือให้กำมือให้หมุนขาหมุนคอ หมุนคอขาเนาะค่ะเนาะ อ่ะเบิ่งเพิ่นเฮ็ด <laughs> You have to lift your leg up อ่ะ You can do as high as you can both side ข้างขวานี่เราสิบ่ค่อยเฮ็ดบ่ค่อยได้เด้อจ้ะเพราะว่าข้างขวานี่ข้างที่มันเป็นอัมพาตน่ะนะจ้ะเนาะอยู่ข้างขวาแต่ว่าข้างซ้ายเราก็พอยกแน่ได้แน่อยู่จ้ะ เบิ่งเราสิเฮ็ด โอเค you do it yourself. Okay, when you tired you can do on your hand, your arms, lift your arm, your hand up. Yeah, just like that.
Hand on my head.
Yeah.
Melody has to shave.
Can you shave yourself? Can you do it yourself?
I could have done if you'd let me do that.
<laughs> Okay, do your legs again. Up, up and down. You can do as high as you can. ข้างขวานี่สิยากเด้อจ้าเด้อข้างขวาเราบอกว่ามันหนักหนักตึงๆอยู่นะข้างขวา เพราะว่ามันสิ เป็นซีกขวานะจ๊ะเนาะพ่อใหญ่นี่เราสิเป็นซีกขวา เป็นอัมพาตซีกขวา อ่ะ โอเค ข้างซ้ายนี่ลางเทื่อนี่ ย่ำ
That's my best side.
เออเราบอกว่านี่ข้างซ้ายนี่คือข้างที่ดีของเรา โอเค if you think this side is best side, you have to lift a little bit higher and longer.
Well, yes, like this, like with you.
เพิ่นบอกว่าเพิ่นข้างนี้เพิ่นสามารถเฮ็ดได้ โดนโดนเติบอยู่จ้ะเพิ่นเฮ็ดได้โดนอยู่ <laughs> Okay, now can you make your hands like this?
Yeah, look, do all that. The top half's all right, look.
Can you put your hand above your head? No, higher, yeah, and up and down. So you can do what you can, everything you can to make your body moving. Can I help you?
You overdo it.
You want me to help you? เออเราบ่ให้เฮ็ดดอกจ้ะเราอยากเฮ็ดของเราเอง
Really.
โอ้กางเกงกับอันเสื้อกับพรมแม่นมาเข้ากันแท้บัดนี้ไล่มาไออยู่ <laughs> Can you move a wheelchair a little bit? Move your chair forward. I mean, oh, I mean backward. Can you do that? Can you do that? Okay. Ah, a little bit harder. <laughs>
Come now.
Yeah, okay. So, and then you can come back forward again, just like that. Harder. หมุนไปหมุนมาอยู่จั่งซี้แล้วนะจ๊ะเนาะเฮ็ดให้เราแข็งแรงขึ้นจักหน่อย ขาพ่อขาสิได้ออกกำลังกายสิได้บ่ยายตุ๋ยก็ใส่นี่จ้ะเพราะว่ายามยกยกเลาเนาะจ้ะเนาะยายตุ๋ยนี่สิปวดหลัง ปวดหลังปวดแอวนี่ยายตุ๋ยเลยต้องใส่นี่ไว้ลางเทื่อนี่ยามบ่เลาขึ้นเตียงนี่จ้ะแอวยายตุ๋ยหลังยายตุ๋ยนี่โอ้ยหม้องสี่หม้องข้างหลังนี่จ้ะยายตุ๋ยปวด ปวดหลังเลยสิเป็นส่ำกันล่ะกับพ่อใหญ่ปวดไปทั่วทีปทั่วแดนเอาโลดอ่ะไป You can do it again. You can do it again. หืม Can you do like this ปะ Can you do like this? You
Don't know about that.
Yeah, here you can do it. Yeah, make your ankle stronger. Okay, I'll lift up. Good. I think you done well. This side a little bit stronger.
Yes, it is. <laughs>
<laughs> Okay, do it. Are you tired? You tired?
I won't be long for my breath.
<laughs> เฮ็ดได้หน่อยแท้ <laughs> โอเคอืม
<clears throat>
อืม อ่ะ This side.
Pump that water now.
Yeah. <laughs> Okay, you do it yourself. <laughs> เป็นตะเมื่อยเนาะจ้ะเมื่อยแทน เป็นตะเมื่อยแทนโอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิย่างได้พี่น้องเอ้ย
No.
คือสิย่างบ่ได้อีกล่ะ
No.
อันยายตุ๋ยว่านั่นสิเอาเลาขึ้นเครื่องอันยายตุ๋ยว่าอยากกลับประเทศไทยอยากไปเที่ยว พี่น้องว่าเลาสิขึ้นเครื่องได้บ่จ้ะเขาสิให้อนุญาตให้ขึ้นเครื่องบ่นี่ว่าเลาช่วยตัวเองบ่ได้จักอย่างนี่อันเฮ็ดจั่งใดจ้ะยายตุ๋ยก็บ่เคยนั่นจักเทื่อเนาะว่าอันบ่เคยถามเบิ่งว่าอั่นสิอันเอาคนพิการจั่งซี้ขึ้นเครื่องได้บ่ให้เลาขึ้นแบบรถเอารถเข็นขึ้นไปจั่งซี้แหมจ้ะผู้ใดรู้จักบอกยายตุ๋ยแหน่เด้อจ้าเด้ออยากกลับไปเยี่ยมแม่จ้ะ5 ปีแล้วยายตุ๋ย5 ปี6 ปีสิ6 ปีแล้วยายตุ๋ยยังบ่ทันได้กลับบ้าน เพราะว่าคันสิเอาพ่อใหญ่ไป care home ก็เลยโตนเลาบ่กล้าเอาเลาไปเนาะจ้ะเนาะก็เลยปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะก็คิดว่าอั่นปาฏิหาริย์มีเลาสามารถย่างได้ก็สิพาเลาไปเที่ยวประเทศไทยเนาะจ้ะเนาะคิดฮอดบ้านอ่ะป๊าดู You have to do it stronger ป๊า Up and down, swap your legs, swap. ยายตุ๋ยพยายามพยายามจ้ะพยายามให้เลาแข็งแรงแหมจ้ะยายตุ๋ยอยากให้เลาย่างได้จั่งใดสิย่างได้ล่ะให้เลาสิให้เลาลดหุ่นจักหน่อยเลาช่วงนี้เลารู้สึกว่าเลาสิอ้วนขึ้นจั่งใดเลากินหลายกว่าเก่าเนาะ <laughs> โอเคป๊า We have to say
Goodbye now.
goodbye now. You tell people, tell your fan club how you feel today to do exercise. Tell people.
I'm a bit tired now.
เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยแล้วได้จ้ะ
But
So do you want to do it again every day?
Yes, later on, later.
อืมโอเค Say ขอบคุณครับ Thank you for watching.
Got
Thank you for watching.
Thank you for watching
โอเค You have
me doing exercise.
อืม <laughs> แค่นี้เนาะจ้ะเนาะดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะทุกคนสวัสดีจ้า สวัสดีครับป้า
สวัสดีครับ.